เทรลเลอร์พ่วงลากนะคะ วันนี้เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ขนาดความยาวอยู่4เมตร50นะคะ ความกว้าง 2 เมตรนะคะ ใส่ DC 70 ถึง DC 95 ได้เลยนะคะ ตัวนี้เหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ เป็นเหล็กรางสีนะคะ นี่กำลังเข้ามุมเลยนะคะ ตัวนี้ กว้าง 2 เมตร ยาว4เมตร50ค่ะ เหล็กรางสีทั้งคันค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีหลายตัวให้เลือกชมนะคะ ให้เลือกซื้อนะคะ ราคาเพียง 42,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ 097-9712677 081-768-2479 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 12 กันยายนค่ะ 42,000 บาทนะคะ